สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม มาพบกันก็ วันที่จะ 19 20 เข้าแล้วนะ อีกไม่กี่วันเลขวิ่งแม่เล็กก็จะออกมานะตอนนี้เรามาติดตาม เลข สายแข็งกันนะ สายแข็งส่งเข้ามาให้ทั้งเลข ปักหลัก10 หน่วย2ตัวมาตัว งวดที่แล้วให้มา2กับ5นะเข้า2ก็นึกไม่ถึงว่ามันจะมา2ก็จับ2 3 3 2อยู่นะครับแต่มันไป1 2นอกจากนี้สายแข็งก็ยังส่งเลขปักหลักหน่วยปักหลัก10มาให้ เมื่อวานออกให้ไปแล้วปักหลักหน่วยนะได้ตัวไหนนะหน่วยเดี๋ยวนึกก่อน4 5 8 9นะสายแข็งบอกว่า4 5 8 9นี่ต้องมาหน่วยไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ท่านก็ส่งหลัก10มาให้ ก็ลงกันคนละคลิปนะฮะให้ FC นำไปประกบกันดูนะ ได้กี่ตัวนะครับผม ชม ทุ่งนาป่าข้าวกันก่อนนะครับ ให้ได้องศาแดดมันซะก่อน แดดกำลังจัดนะช่วงนี้สวยงามนะถูกแดดเขียว ไม่ใช่เขียวเข้มจริงๆนะถูกปุ๋ยสูตรนี้นะ ใส่ปุ๋ยเกลือจืดโพแทสเซียมคลอไรด์บวก อะไร บวกยูเรียนะสวยงามนะ เรามาชมตัวเลขกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแนวทางตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะช่องปู่เยี่ยมพารวยถามไทยข่าวกันอยู่นะ ใครโชคดีบ้างนะหนุ่มอุบลได้ไป12 ล้าน812นะซื้อเดาๆไว้ก็ได้นะเอานี่งวดที่แล้วให้2กับ5มาตัวเลขมีที่มานะเข้าที่2นะนี่812งวดนี้1 ตุลาคมนะให้มา4กับ8ให้มาแล้วนะ4กับ8สำหรับเลขวิ่งปู่เยี่ยม นะให้ติด5 6 7 8 5 6 7วิ่ง5นะตัวรับมัน801นะ ก็มาเข้ากับ เลขวิ่งตรงนี้นะ4กับ8นะ801มัน ชนกันที่8นะ58จะมาได้ไหมหรือจะมา68นะ ตามชมนะ เลขแทนกันเลขบนฝ่ามือนะครับผม1627 3849แล้วก็50นะครับผม อาราบิกก็เหมือนกันนะ1627 3849 50เลขวิ่งสายแข็งนะ2กับ5มาตัว งวดที่แล้วนะ4 7 8แล้ว2กับ5มาตัวมาออก812นะตีที่2นะครับผม งวดนี้4กับ8มาตัวนะ812แล้วงวด1ตุลา66นี่4กับ8มาตัวจะมาที่ตัวไหนครับผมจะเข้า4หรือจะเข้า8เลขติดหน่วยบนออกคลิปไปเมื่อวานนี้นะฮะ วิ่ง4กับ8นี่เลขวิ่งนะ ตัวติดหน่วยบนที่สายแข็งให้มานะ4 5 8 9งวดต่อไปนี่นะนี่4 5 8 9วางที่หลักหน่วยนะ4 5 8 9นะอ้าว งวดที่แล้วก็มานะนี่เลขวิ่ง2กับ5เลขติดหน่วยนะ6 7 2 3เข้าที่2นะ4 7 8นะเข้าที่2นะออก1 2เลขติดหน่วยนะ6 7 2 3วางหลักหน่วยนะครับเข้าที่2สำหรับงวดนี้นะเราก็มาดู เลขที่มีชื่อว่าเลข สายแข็งนะ ติดหลักสิบ เลขติด10สายแข็ง ให้วิ่ง2ตัวมานะติด110หน่วยมีสิทธิ์4อาจจะไป100ได้8จะไป100ได้นะ แต่ว่าติด10เนี่ยให้6 7 0 1 6 7 0 1นะ6 7 0 1อยู่หลัก10นะครับผม ถ้าเราจับใส่หลักหน่วย นี่หลักหน่วยนะ4 5 8 9 6 7 0 1อาจจะมาตัวไหนนะลองจับใส่กันดูนะ เลขติดหน่วย10 5กับ6นะครับผม ติด10หน่วยนะมา5กับ6มี5ไหม มี6ไหมมี6ชุดเดียวนะ5ไปติดที่หน่วย6มาติดที่10อันนี้งวดก่อนนะครับผม เลขติด10หน่วยนะ8901นะเรามาดูเลข ไม่มาเรานะ ตั้งหลัก8นะไม่มา890ไม่มานะ นี่ตัวที่มันจะมา890 1 2 3เนี่ยมันจะมา กลุ่มนี้มานะ เลขติด10ให้มา8901เรามาดูว่า8901เนี่ยเป็นชนเลขดับหมดนะ ดับ10หน่วยนะ8901 1 890ดับ10หน่วยนะ ตัดออก ติด10 1มาติดในเลขชุดติด ของเรานะ1 2 3ติด1นะ เห็นไหมว่าเลขติด1มันมานะฮะ เหลือ1ตัวเดียวนะหลัก10นะติดเลยมาเลยนะ เลขติด10หน่วยคือ1กับ2เลขติดที่เขาให้มาสายแข็งให้มา2กับ5ก็แม่นย้ำนะ เข้าที่1 2นะตรงนี้นะ เดินมาเข้า1 2ถ้าไม่เสียดาย5ก็เอา5ด้วยนะนี่เห็นไหม ติด10หน่วยนะเข้าทั้ง2ตัวนะ1กับ2เขาให้อีกสายหนึ่งให้มา1กับ2นะสายแข็ง สายหนึ่งให้มา2กับ5ชน2นะเข้า1 2กัน นะครับผม วันนี้ไม่ชนนะ4กับ8 5กับ6เราจะตัดก็ตัดไม่ได้เลขไม่มานะ2 3 4เขียนใส่ตรงนี้นะ2 3 4ตัดได้แต่ตัวนี้นะ4ไม่มาอาจจะเข้า100นะ แต่10หน่วยไม่มา อันนี้ติด10นะฮะ6 7 0 1ลองไปจับใส่หลักหน่วยลองดูว่าจะมาตัวไหนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า จะจับลองดูนะเลขสายแข็ง จะจับให้ลองดูแล้วจะตัดลองดู จะมาได้ไหมนะ หมดเวลาครับผม ขอบคุณสายแข็งนะที่ส่งเลขเข้ามาร่วม สนุกในช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ งวดที่แล้วไม่ออกให้ชมนะรอดูว่าจะเข้าไหมนะแม่มันเข้านะ อันนี้เป็นงวดที่2ก็เลยลงให้ชมซะเลย สองตัวมาตัวติด10แล้วก็ติดหน่วยนะครับผม อ่ะเราก็มาชม ทุ่งนาป่าข้าวตอน วันที่มีแดดจัดๆนะฮะ มันเขียวดีจริงๆนะครับผม เขียวจนจะเป็นสีน้ำเงินนะ ไอ้ใบเหลืองๆนี่ไม่มีนะแสดงว่า มันไปปรับปรุง ปุ๋ยในดินของเรานะให้ข้าวเนี่ยสามารถ ดึงปุ๋ยเข้ามาใช้ได้นะ มันถึงได้ใบเขียวงามตั้งลำได้ดีนะรากก็คงจะลงลึกนะครับผม ไปดึงกับปุ๋ยในดินเข้ามาใช้ได้นะสวยงามนะ ก็ มีเกลือ ดินแท้นะหรือเกลือจืดนะ แล้วก็ยูเรียแค่นั้นนะใส่ข้าวใส่อ้อยใส่ผลไม้รากไม้สุดยอด หมดเวลาพอดีนะครับผมลาพาจากเท่านี้นะกับเลขชุด ติด10สายแข็งนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว